สวัสดีครับกับช่องดงรถนะครับ คลิปนี้มาเจอกับ Suzuki Carry กันบ้างครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ มาดูรายละเอียดคันนี้กันเลยครับ คันนี้เป็น Suzuki Carry 1.6 ครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยครับ น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ บอดี้สวย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับคันนี้ สีมีร่อนบ้างนะครับ ตามอายุครับ เน้นใช้งานเกินคุ้มแน่นอน เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง เนียนๆเลยครับ ดูแลถึง แอร์อย่างหนาว รถเคยติดแก๊สนะครับ แต่ถอดออกแล้ว ภาษีขาดสองปีครับคันนี้ ต่อรองได้นิดหน่อยครับเจ้าของแจ้งไว้ครับ รายละเอียดเจ้าของก็แจ้งไว้เท่านี้นะครับ อันนี้ก็มีเบาะขาดบ้างนะครับ ภายในคนขับนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ครับว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมดูนะครับว่าเห็นหรือเปล่า อ่าประมาณ สองแสนเก้าหมื่น นะครับต่อกิโลนะครับที่วิ่งไปแล้ว อันนี้ก็เป็นภายในนะครับ เจ้าของก็ถ่ายมาครบๆเลยครับ อันนี้ก็เป็น nameplate หน้าเครื่องนะครับ ยังอยู่นะครับของ Suzuki คัสซียังสวยครับ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องมันนะครับ ผมจะอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ล้อก็ยังดอกยังพอใช้ได้นะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ขาดสองปีครับ อันนี้ก็เป็น book service นะครับ ที่ติดรถมาครับ เบอร์โทรก็ในคลิปเลยครับ สถานที่ไม่มีบอกนะครับ เพื่อนๆโทรถามเจ้าของรถโดยตรงได้เลยครับว่ารถอยู่ที่ไหนครับ ตัวนี้เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ค่อนข้างจะไม่แพงมากนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น เก้าหมื่น นะครับ ตามสภาพนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ภาษีขาดสองปีนะครับ หกเจ็ด สำหรับคันนี้นะครับ ทางช่องให้อยู่ที่สี่ดาวนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ในเรทด้านล่างนะครับ แล้วก็สีสันก็พอใช้ได้นะครับสำหรับคันนี้สำหรับการโอนเงินนะครับ ไม่สมควรที่จะโอนเงินล่วงหน้าทุกกรณีนะครับ ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถนะครับ ไป test ไปลองขับนะครับ ไปดูเกียร์ไปดูช่วงล่างนะครับ ดูทั้งคันเลยครับ และอีกอย่างคือรถมือสองนะครับ บางทีเราซื้อมาเนี่ย เราจะต้องให้มันซ่อมได้น้อยที่สุดนะครับ ทางที่ดีก็ควรที่จะไปดูหน้ารถนะครับสำหรับช่องดงรถนะครับ ก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับนำรถมาให้เพื่อนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใดนะครับ ให้โทรกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ